ความสุดยอดในชีวิตของคุณความสุดยอดในสิ่งที่คุณกำลังทำในสิ่งที่คุณกำลังได้รับในสิ่งที่กำลังดำรงอยู่ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราทุกๆคน อย่าจริงจังและอย่าเครียด แค่ตระหนักรู้กับชีวิต แค่ขอโทษขอบคุณตัวเอง แค่ไม่ถือสา หาความกับชีวิตมากเกินไป อย่าไปถามว่าชีวิตจะให้อะไรกับคุณ อย่าไปถามว่าเราจะได้อะไรจากชีวิตแต่จงถามว่า จงถามตัวเราเองว่า จงถามตัวเราเองว่าเราต่างหาก ที่จะให้อะไรกับ ชีวิต ถ้าเราให้อะไรกับชีวิตชีวิตก็จะให้อะไรกับเรา ดังนั้นกฎแห่งจักรวาลที่เรากำลังพูดถึงความลึกลับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จัก คนส่วนใหญ่ อาจจะมองข้ามคนส่วนใหญ่อาจจะ อาจจะไม่รู้จักอาจจะเข้าไปไม่ถึง สมมุติว่ามันเข้าไปไม่ถึงแล้วกัน ไม่ใช่เพราะมันลึก เพราะความรู้สึกมันไม่มีว่าลึกแค่ไหน สูงแค่ไหนยาวแค่ไหนกว้างแค่ไหน แต่ในความรู้สึกเนี่ย มันมีความ มหัศจรรย์ ที่ไม่มีขนาด ที่ไม่มีประมาณ ที่ไม่ไม่ไม่สามารถจะเปรียบเทียบกันและกันได้ แต่มันแค่มีอยู่จริงเท่านั้น เหมือนเราพูดถึงความสุข พูดถึงสิ่งที่เราได้รับพูดถึงความรักพูดถึงความ สำเร็จพูดถึงความอุดมสมบูรณ์ที่พูดถึงความ มั่งคั่งร่ำรวย ในโลกวัตถุอาจจะหยิบฉวย แสดงผลลัพธ์ได้ แต่ในโลกแห่งจิตวิญญาณ มันต้องเริ่มต้นจากความรู้สึกที่คุณเข้าไปถึงมัน ถึงแม้มันจับต้องไม่ได้ความสุขแต่มันมีอยู่จริง ถึงแม้มันจับต้องไม่ได้ แต่ความดีงามความรู้สึกที่ มีความหมาย คือสิ่งที่พวกเราต่างโหยหาไม่ใช่หรือ ถ้าคุณได้รับมันทุกวันอย่างที่ผมบอกอะจนถึงช่วงนอน คุณก็จะรู้สึกดีกับตัวเองมีเวลากับการอยู่กับตัวเองกับการจูนโปรแกรมกับการโปรแกรมจิตใต้สำนึก ไม่ต้องทำทั้งวันก็ได้ ถอยหลังไปจากเมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่มเหตุการณ์เมื่อวาน เข้าไปสู่ช่วงประมาณเที่ยง ของเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันศุกร์ วันศุกร์ใช่วันศุกร์ที่ที่ยี่สิบ พฤศจิกายนคือเมื่อวานนี้เวลาเที่ยงมีคนมาหาผม แล้วก็พูดว่า ท่านสุภาพสตรีท่านพูดว่าสุภาพสตรีท่านพูดว่า เขา อยากจะรู้ว่าทำยังไงให้มันพ้นจากความรู้สึก บีบคั้นกดดันในสภาวะเศรษฐกิจหรือในวิกฤตที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขาขณะนี้ ผมรู้สึกทันทีว่า เราจะต้องอธิบายเรื่องนี้อย่างเข้าใจ ให้ถ่องแท้จากประสบการณ์เราด้วย และทำยังไงเขาเข้าใจในสิ่งที่เขาไม่เคยเข้าใจ เหมือนที่เราไม่เคยเข้าใจและเราเข้าใจให้เราให้เขาเข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจและให้ทำความเข้าใจในสิ่งที่เราเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่ามันมีคุณค่าและมันมี มีอะไรมีความหมายกับชีวิตของเขา ผมใช้เวลาห้าสิบแปดนาทีเห็นไหมผมจำได้แม้แต่เวลาห้าสิบแปดนาที เพื่ออธิบาย ไม่ใช่ขออภัยใช้เวลาประมาณ สามสิบห้านาทีถึงสี่สิบนาทีห้าสิบแปดนาทีคือเมื่อคืนนี้ที่พูดจบไป ตอนสามทุ่ม ตัวใหม่นี้คือ คือตอนเที่ยงใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีประมาณนี้บวกลบ แต่ผมรู้สึกว่า นี่คือ นี่คืออะไรนี่คือ point คือประเด็นที่ผมหามาประมาณหลายวัน แล้วผมก็พบเมื่อวานนี้ตอนเที่ยง เพื่ออธิบายความจริงที่ว่า ตอนที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมีเงื่อนไขมีข้อจำกัด คุณกำลังสร้างอุปสรรค และคุณกำลังปิดกั้น การเข้าถึงกฎแห่งจักรวาลที่เร้นลับแสนมหัศจรรย์ คุณกำลังมีข้อแม้กับความสำเร็จ คุณกำลัง สร้างเงื่อนไขที่ทำให้คุณไปไม่ถึงที่สุดหรือไปสุดๆไม่ได้ ดังนั้นในการอธิบายงานเมื่อวานนี้ ผมพยายามบอกกับสุภาพสตรีท่านนั้นว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ความล้มเหลวจะต้องเกิดขึ้นกับคนทั้งหมด ในโลกรวมทั้งคนที่ประสบความสำเร็จด้วย เพียงแต่คนที่ประสบความสำเร็จเขาไม่คิดว่าความล้มเหลวคืออุปสรรคแต่เขามองว่าเป็น เป็นอะไร เป็นยาวิเศษ เป็นวัคซีนที่ทำให้เขาก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยการสรุปบทเรียนของความล้มเหลวนั่นแหละไปสู่ความสำเร็จเพราะคนที่ประสบความสำเร็จทั้งหมดในโลกก็ล้มเหลวมาแล้วทั้งนั้นคือผ่านการต่อสู้จากการลองผิดลองถูกจากการทำงานจากการใช้ชีวิตจากการหล่อหลอมตัวเองจากการ ใช้กฎแห่งแรงดึงดูดจนในที่สุดเขารู้ว่าสิ่งที่มันใช่ที่สุด มันคืออะไร คือการออกจากความล้มเหลว อย่างสมบูรณ์แบบคุณก็จะพบกับความสำเร็จอย่างง่ายดาย ก็ไม่ได้มีอะไร นะถ้าผมพูดแบบนี้คนคนส่วนใหญ่ อาจจะเข้าใจไม่ได้ว่ามันหมายความว่าไง ถ้างานของคุณไม่มีจุด จุดอะไรจุดบกพร่อง ถ้างานของคุณมีคุณภาพคุณค่า ยังไงคุณก็ขายสิ่งนั้นได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีคนซื้อ เศรษฐกิจ จะถดถอย ข้าวยากหมากแพง แต่คนรวย และคนที่ปรารถนาที่จะใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมไม่ได้หายไปไหนจากโลกใบนี้ และที่สำคัญทุกครั้งที่ทุกอย่างมันบีบคั้น มันเหมือนลูกบอลที่ไปเตะ ดีดเข้าไปฝาผนังแล้วมันก็เด้งกลับมันจะรุนแรงเด้งรุนแรงกลับมามากขึ้น reaction action reaction นั่นหมายความว่า ตอนที่ ความทุกข์มันมากขึ้นคนที่มีความพร้อมที่จะขนหา แสวงหาความสุขขนขวายหาความสุข หรือเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต จะมี need need market จะมีความต้องการทางการตลาดมากขึ้น คุณขายได้แพงมากกว่าเดิม ถ้าสินค้านั้นเป็นวัตถุ แต่ถ้าสินค้านั้นเป็นความรู้สึกทางใจ ที่เรียกว่านามธรรม คนจะปฏิบัติธรรมมากขึ้นเข้าหาวัดมากขึ้นพยายามหาความเชื่อที่ทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น ซึ่งทำให้ ให้อะไร ให้ศาสนา และสถาบันทางจิตหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับ กับอะไรกับงาน ในเรื่องการของการพัฒนาชีวิตเนี่ย ได้รับการตอบสนองจากผู้บริโภคมากขึ้นจากคนที่เขามีสติปัญญาจากคนที่เขาอยากประสบความสำเร็จมากขึ้นเพราะอะไรเพราะมันมีนิดเกิดขึ้นไงทุกคนอยากจะข้ามพ้นวิกฤตไงและเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสไง พวกเราที่รักทุกคนลอง ลองสัมผัสกฎแห่งจักรวาลอีกครั้ง ในช่วงสำคัญนี้ กฎแห่งแรงดึงดูด ที่เราส่วนใหญ่ ไม่รู้จักแค่เชื่อว่าถ้าเราเชื่อแล้วเราจะได้รับ ยังไม่พอ มันต้องมองเห็นและรู้สึกกับสิ่งที่เชื่อมากกว่าสิ่งที่เราจะเชื่อแต่เราต้องรู้สึกกับสิ่งที่เราเชื่อ และเข้าไปถึงความรู้สึกที่มหัศจรรย์คือมันสุดยอดที่สุด ที่เราได้รับแล้ว เช่นถ้าเรารู้สึกถึงความรู้สึกว่าชีวิตเราโอเคดี มันไม่ใช่ทำให้ดีนะมันดีอยู่แล้ว และทำให้มันได้รับความรู้สึกนี้ไปเรื่อยๆกระบวนการนี้ล่ะ มันกำลังต่อวงจร ของความสำเร็จ ในแบบไร้ขีดจำกัดนั่นเองไร้กระบวนท่า ตอนนี้ลองยิ้มกับตัวเองลองรู้สึกดีกับตัวเองครั้งหนึ่ง รู้สึกกับชีวิตและความตื่นรู้รู้สึกกับความสงบ และความเบิกบานและความมีสติปัญญา รู้สึกถึงหัวใจที่มันมีพลังมากขึ้น หัวใจที่มันมีพลังอำนาจมากขึ้น ไม่ใช่แค่ก้อนเนื้อที่มันกำลัง สูบฉีดเลือดอยู่ในกลางอกเราด้านซ้ายแต่มันคือพลังชีวิตที่มันกำลังแผ่ซ่านออกจากลมหายใจของเรา ออกจากความรู้สึก ออกจากความรู้สึก ที่เรากำลังรู้สึกสุดๆกับชีวิตยังไงล่ะ ความรู้สึก ของคนที่ใช้เงินยังมีความสุขอะ เราเคยรู้สึกแบบนั้นได้ไหมล่ะ ถ้าเราเคยมีประสบการณ์นั้นเรากำลังเข้าถึง กฎแรงดึงดูด ที่คนส่วนใหญ่ ต้องรู้แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เข้าถึงความสุข ของการเป็นผู้ให้เพราะตอนที่เราเป็นผู้ให้แสดงว่าเราอุดมสมบูรณ์ไง ไม่ใช่เข้าถึงความสุข ในตอนที่เรา ดิ้นรนและโหยหาในตอนที่เรารู้สึกขาดแคลนและเราต้องการการเติมเต็ม นั่นไม่ใช่ความสำเร็จ ของการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดของเศรษฐีของคนรวยของคนที่โชคดีของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ดังนั้นพอเราพูดถึงความสำเร็จหน้าตามันก็ต้องมีความสุขอะ พูดถึงความรวยอะ มันต้องมีพลัง รัศมีออร่าของความรู้สึกนั้นต้องแผ่ออกมา มันไม่ใช่รวยเพราะเงินในกระเป๋า ไม่ใช่รวยเพราะเงินที่เราเก็บฝากไว้ในธนาคาร แต่มันรวยเพราะหัวใจของเรามันรวยมันรวยมันร่ำรวยเพราะเรามีความรู้สึก ที่มันไม่รู้สึกว่าเราไม่มีหรือขาดแคลน นั้นกฎแห่งแรงดูดที่มันจะเกิดขึ้นและไปถึงสุดทางมันได้แบบสุดๆได้เนี่ย คือการหล่อหลอม ตัวเราเองทุกๆวันหล่อหลอมตัวเราเองตลอดเวลา หล่อหลอมจิตวิญญาณตรงนี้อยู่เรื่อยๆ เพื่ออะไร เพื่อหล่อเลี้ยงดวงวิญญาณดวงนี้ให้เขาได้รับประสบการณ์และสัมผัสกับความสุดยอดในตัวเขาเองไง เมื่อไหร่ที่เราหล่อหลอม จนเราตกผลึก ผ่านการเจียระไนเหมือนเพชรที่มันแวววาวส่งประกาย ส่งรัศมี ส่งประกายแห่งแสงสว่างออกมา เราจะรู้สึก กับความสุขและความสำเร็จนั้นได้ตลอดเวลา ได้อย่างง่ายดายลองทำ ลองทำแบบฝึกหัดนี้พร้อมกับผมฝึกพร้อมกัน รู้สึกถึงความสำเร็จดิ ความสำเร็จที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้เกินเอื้อม ความสำเร็จที่เรารู้สึกว่ามันง่ายดายความสำเร็จที่เรารู้ว่า รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรา รู้ว่ามันเป็นไปได้รู้ว่ามันคือสิ่งที่มันคู่ควรกับเราที่สุด และคุณรู้สึกกับมันตั้งแต่วินาทีนี้เลยความสำเร็จนี้จะไปดึงดูดธุรกิจกิจการวิธีการ จะเกิดขึ้น มันมีคำพูดอยู่เสมอว่าแค่พลังที่ยิ่งใหญ่และจิตวิญญาณที่ทรงอำนาจ วิธีการมันจะมาเอง แค่ทำจิตของเราให้รองรับกับอำนาจอันยิ่งใหญ่ของจักรวาลแค่จูนตัวเราเองให้สัมผัสรับรู้ในระดับของชีวิตอย่างลึกซึ้งได้ วิธีการ ทั้งหมดมันจะมาเกิดขึ้นในใจเรามันจะเกิดขึ้นเอง ความเป็นไปได้ทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นเอง ที่เราเรียกว่า synchronicity ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความสมดุลสอดคล้องแต่เราต้องสร้างคลื่นความถี่คลื่นสมองคลื่นจิตของเราให้เป็นระนาบเดียวกับจักรวาลหรือระนาบเดียวกับสิ่งที่เราปรารถนา The law of attraction ไม่ใช่เรื่อง งมงายและไม่ใช่เรื่องคุยกันสนุกสนุก แต่มันคือวิทยาศาสตร์ของการบรรลุถึงความสำเร็จในแบบของคนที่เข้าใจมันเท่านั้นในแบบของสุดยอดมนุษย์เท่านั้นในแบบของคนที่โชคดีเท่านั้นในแบบของคนที่คู่ควรเท่านั้นในแบบของคนที่ใช่เท่านั้น เราจะ ไม่สามารถบรรลุถึงสิ่งสุดยอดได้ถ้าเราไม่ใช่คนคนนั้นเราต้องเป็นคนคนนั้นคนที่ใช่ ยิ่ง คนที่ใช่ ถึงทำยังไงก็ใช่แต่คนที่ไม่ใช่ถึงทำยังไงก็จะไม่ใช่เพราะกฎมันจะไม่ขัดแย้งกับตัวมันเอง การดำรงอยู่ในสากลแห่งสภาวะ จะเชื่อมโยงในระนาบของความถี่เดียวกันเท่านั้น น้ำกับน้ำมันเมื่อรวมกันมันจะแยกสถานะกันทันที แต่ไฟกับเชื้อเพลิงเมื่อหลอมรวมกันมันจะกลายเป็นพลังอำนาจเป็นแสงสว่างเป็น energy เป็นพลังจักรวาล ฉะนั้นเราจึงต้องเรียนรู้ทุกอย่างเรียนรู้ความเป็น เป็นอะไร เป็นไฟกับน้ำมันเรียนรู้ความเป็นน้ำกับน้ำมัน เห็นไหมเรียนรู้ ความเป็นน้ำแข็งกับน้ำ เรียนรู้ สิ่งที่เหนือกว่า กับสิ่งที่แตกต่าง เรียนรู้สิ่งที่สุดยอดกับสิ่งที่มันไม่ใช่ เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง จาก ความตระหนักรู้ในจิตใต้สำนึก จากหัวใจของเรา แล้วเราจะเข้าถึงประสบการณ์และความสำเร็จที่อย่างง่ายดาย ผลลัพธ์ คือสิ่งที่ทุกคนปรารถนา แต่การทำเหตุปัจจัยให้เกิดผล คือการเข้าถึงผลลัพธ์ในแบบที่คุณปรารถนา นั้นกระบวนการ ที่สุดยอดที่สุดไม่สำคัญว่าคุณจะทำมาหากินอะไรไม่สำคัญว่าตอนนี้คุณยังนึกอะไรไม่ออกในธุรกิจที่จะทำให้คุณร่ำรวยไม่สำคัญว่าคุณ จะมีทรัพย์สมบัติมีเงินอยู่แค่ไหน แต่มันสำคัญว่าคุณ พวกเรา ได้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณหรือยัง ได้เห็นอัลกอริทึมของชีวิตที่สุดยอดหรือยัง อย่างที่ผมอธิบาย ถึงความรู้สึกที่มันกำลังโฟกัส ที่มันกำลังเข้าถึง ทุกๆทุกๆลีลา ทุกๆช่วงเวลาของความมีอยู่ของเรา กับชีวิตของเราที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ทรงพลัง ผมทำงานแบบนี้ตลอด ด้วยความรู้สึกแบบนี้ตลอด รู้สึกว่าผมต้องทำในสิ่งที่มันให้ให้ความรู้สึกที่ดีกับชีวิต ทำงานให้มีคุณค่ากับชีวิต ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับดวงวิญญาณดวงนี้ และ แบ่งปันและ น้อมรับเรียนรู้ ฝึกฝน และพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง อย่างที่สตีฟ จ็อบส์พูดอะ อย่าหยุดโหยหาความรู้ และ ชีวิตที่ยอดเยี่ยม ฉะนั้นวันนี้พอเราเข้าใจถึงความรู้สึกของจิตใต้สำนึก ด้วยวิธีการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดให้มันถึงที่สุดเลย ก็คือการใช้ทุกขณะจิตนั่นแหละ ใช้ทุกความรู้สึกอะ ทุกอารมณ์อะ ให้รายละเอียดกับทุกอย่างในชีวิตของคุณ และสอดคล้องกับจักรวาลและธรรมชาติ ไม่ใช่เคร่งครัด ไม่ใช่ตั้งใจมากเกินไป ไม่ได้จริงจังจนกลายเป็นคุณ คุณอะไร คุณอยู่ในกรอบ ออกจากกะลาใบหนึ่งแล้วก็เข้ามาอยู่ในกะลาอีกใบหนึ่งมันก็เลยไม่เป็นกบนอกกะลา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจกฎแห่งจักรวาลอย่างแท้จริง คือการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบในตัวมันเอง แล้วจักรวาลก็จะจะ offer และตอบสนองเราอย่างเป็นทวีเท่าทวีคูณ เป็นร้อยเท่าทวีคูณ เป็นร้อยเท่าทวีคูณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา คือ คืออะไร คือแบบฝึกหัดหรือเครื่องมือที่จะทำให้เรานำทางเราไปสู่ จุดสุดยอดของชีวิต ทุกอย่าง ที่เราสนใจ ทุกอย่างที่เรารู้สึกกับมัน ทุกอย่างที่ที่เรา โฟกัสกับมัน ทุกอย่างที่เราต่อวงจรกับมัน แต่โดยที่เรารู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ทุกอย่างที่เราสนใจมัน ทุกอย่างที่เรามีเวลาให้กับมัน ทุกอย่างที่เราคลั่งไคล้ที่เรามี มีอะไร มีนิดกับมัน มี มีการเชื่อมโยงดึงดูดกับมัน มี passion กับมัน มีความหลงใหลกับมัน มันจะเติบโต มันจะมีวิธีการให้กับเรา มันจะมีกระบวนการที่จะเกิดขึ้นจากการที่เราเก็บเกี่ยว ตกผลึก ค้นหา ค้นคว้า ฝึกฝน และในที่สุดเราก็จะได้ยอดวิชา ได้ความรับรู้ที่เป็นเครื่องมือในการ ในการอะไร ในการใช้วิธีการนี้ไปสู่ความสำเร็จ ในสิ่งที่เราปรารถนา มันจะเกิดขึ้นโดยฉับพลัน มันเป็นไปตาม process ของมัน เป็นไปตามวิธีการของมันของจักรวาล ที่จิตใต้สำนึกจะทำงาน สอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลัง ตระหนักรู้ เมื่อเราเข้าใจมันอย่างแท้จริง ดังนั้น ในที่สุดนี้ ลองรู้สึกสบายกับชีวิตดู แบบแบบฝึกหัดที่ง่ายๆ สบายกับชีวิต พอผมหยิบกาแฟ แล้วรับประทานกาแฟ ผมจะรู้สึกผ่อนคลาย และตอนที่ผมรู้สึกผ่อนคลาย ความตั้งใจ <coughs> ความ ความจริงจังจะลดลง รู้สึกถึงความสบายสบาย รู้สึกถึงการน้อมรับกฎอันมหัศจรรย์ของชีวิต ที่เราทุกคน กำลังค้นพบพร้อมกันในขณะนี้ ชีวิตที่เราเป็นผู้ลิขิตตัวเราเองชีวิตที่มีอิสรภาพ ในระดับชีวิตและจิตวิญญาณที่เราจะเป็นผู้ปลดปล่อยปลดล็อกตัวเองชีวิตที่เรากำลังให้คุณค่าของความเป็นมนุษย์จากสิ่งที่เป็นตัวเรา และชีวิตที่เรา กำลังตื่นขึ้นจากความฝันออกจากโลกมายาและนี่คือ Super Tuning กระบวนการของการจูนจิตเพื่อเข้าถึงกฎ ลึกลับของจักรวาล ที่ว่าด้วยกฎแรงดึงดูดที่คนส่วนใหญ่ ไม่รู้ ไม่รู้จัก แต่คนรวยและคนที่ประสบความสำเร็จ เท่านั้นที่จะเข้าใจและใช้กฎนี้ได้อย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพที่สุดซึ่งนั่นหมายถึงพวกเราทุกคนในวันนี้กำลังค้นพบสูตรลับกุญแจ พิเศษที่กำลังไขรหัสลับของจิตใต้สำนึกสู่ความสำเร็จความเป็นผู้อุดมสมบูรณ์ กำลังจะเกิดขึ้นกับพวกเราตั้งแต่วินาทีนี้ ด้วยความรักจากหัวใจพวกเราจะพบกับ การถ่ายทอดสัญญาและประสบการณ์สุดยอดนี้ในช่วงเวลา ต่อไปตามเหตุปัจจัยที่เราจะได้เจอกัน ผมหวังว่าเราจะได้พบกับประสบการณ์ที่สุดยอดนี้เช่นเช่นเดียวกับที่ผมได้ค้นพบ ด้วยความรักและด้วยคำขอบคุณจากหัวใจครับ